ก็ขอเจริญพรท่านผู้มาปฏิบัติธรรมทุกท่าน วันนี้ อาตมาภาพจะบรรยายเรื่อง สติ ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เมื่อเช้าก็ได้พูดถึงเรื่องสติ สติตัวนี้นำมาจาก สติสัมโพชฌงค์ สติสัมโพชฌงค์เนี่ยเป็นหนึ่งใน หลักธรรมเพื่อ เป็นไปในเพื่อการตรัสรู้7ประการ ตัวสตินี้เป็นตัวที่มีความสำคัญมาก เราทั้งหลายคงจะได้ยินคำว่าเสียสติ สติแตก ขาดสติ พอเกิดคำว่าเสียสติสติแตกขาดสติ สติไม่มี เราก็จะรู้สึกว่าความผิดพลาดมันจะตามมาความประมาทก็จะตามมา ธรรมะทั้งหลายทั้งปวง ผลของมันก็คือสติ สติมีคำที่ตรงข้ามก็คือ ความ ไม่ประมาท เป็นคำเดียวกันกับคำว่าความไม่ประมาทตรงข้ามกับคำว่าความประมาท มีสติก็คือไม่ประมาทไม่พลาดไม่พลั้งไม่เผลอ สตินี่เป็นเบรกเหมือนกับเบรก ถ้าขับรถเร็ว เหมือนความเร็วของจิตมนุษย์เนี่ย ก็ต้องมีเบรกที่ดีคือสติดี จิตมนุษย์เนี่ยเร็วกว่า รถไฟความเร็วสูง เร็วกว่าเครื่องบิน เร็วกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้จิตเนี่ย แต่ มันต้องมีสติเป็นตัวควบคุม ถ้าไม่มีสติ ก็เหมือนกับรถ เบรกแตก ลงจากที่สูง ทางโค้งทางเป็นหลุม เข้าตลาด คน วิ่งตัดหน้าหมาวิ่งตัดหน้า ความประมาทก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นถ้าเรามาดู หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ก็ให้มาดูวิถีชีวิตจริง ว่า ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ตรัสสอนเอาไว้เนี่ย ในวิถีชีวิตจริงเนี่ยเป็นอย่างไร คุณโยมว่าในวิถีชีวิตจริงเนี่ยสติสำคัญไหม สำคัญมากๆเลยตั้งแต่ เคี้ยวข้าวยังต้องใช้สตินะ <laughs> มันมีสัญชาตญาณบางอย่าง ที่ ทำงานเองโดยไม่ต้องสั่ง เช่นกระพริบตา หรือว่าการป้องกันการหลบหลีก เขาเรียกว่า สัญชาตญาณ บางทีสติเขาเรียกว่าออโต้สติ ธรรมชาติมันสร้างขึ้นมา ให้รู้จักหลบหลีก อย่างไรก็ตามอาตมาภาพก็ คิดว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคงจะกลั่นกรองไว้ดีแล้วว่าทำไมองค์ธรรมเพื่อการตรัสรู้เนี่ยจึงยกคำว่าสติขึ้นมา เป็นที่หนึ่ง สติตัวนี้ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก หมายถึงการระลึกรู้ ในอนุสติทั้ง10ประการ ยังมีคำว่า ระลึกรู้ ในเรื่องของพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ศีลศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติยังมีอีกนะคุณโยม มีคำว่าอานาปานสติกายคตานุสติ อุปสมานุสติ อะไรล่ะสิ่งเหล่านี้ที่เล่ามานี่คืออะไรพระพุทธเจ้าคือใครทำไมต้องระลึกถึง พระธรรมคำสอนของพระองค์ท่านเป็นอย่างไร พระอริยสงฆ์สาวกเป็นอย่างไร แล้วศีล ดียังไงเวลาที่เราระลึกถึงแล้วเนี่ยเราเย็นไหม จาคาคือจาคะ การให้ทานการเสียสละที่เราได้ทำมาระลึกแล้วเนี่ย เกิดความปลื้มปิติอย่างไร กายคตาสติล่ะเป็นยังไง ระลึกแล้วเป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่เรา เจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งแรกที่สุด มรณานุสติ เราต้องคิดแล้วแยกกาย แยกจิต โอ้ฉันจะตายแล้วเหรอเนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะตายแล้ว คิดว่าเราไม่ต้องรอว่าไม่กี่วันหรอก เราคงต้องตายวันนี้เดี๋ยวนี้ คิดอย่างนี้ก็คือผูกมิตรกับ ความตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ คนที่ป่วยหนักๆ ICU จะทำให้ ไม่กลัวตาย ไม่กลัวตายเลยเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราผูกมิตรกับความตายทำให้เราแยกกายานุสติ กายแยกจิตแยกดินน้ำลมไฟเนี่ย ได้เร็วได้ละเอียด แล้วความดีต่างๆที่เราทำมันจะโผล่ขึ้นมา เช่นศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ ธรรมะที่ทำให้คนเป็นเทวดา มันก็มีอีกนะ ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจ อุปสมานุสติเนี่ยอันนี้สำคัญมาก ทำไมถึงบอกว่าสำคัญเพราะมันเป็นหัวข้อธรรมะที่ ทำให้เกิดความสงบสุข ใจสงบ คุณโยมลองดูนะถ้าเราอยู่ ICU หรือญาติเราอยู่ ICU กระดุกกระดิกไม่ได้เลยร่างกายเนี่ย เหลือแต่ลมหายใจ ก็ยังถือว่ามีธรรมะข้ออนุสติอยู่นะ กำหนดลมหายใจได้นี่มันสุดยอดมากเลยเพราะว่ามันเหลือสิ่งเดียวที่เรามีอยู่คนป่วยหนักเหลือตรงนี้แหละหมดลมก็หมดชีวิตเลย ยังมีลมก็ถือว่า กำหนดลมเลย สติอยู่ที่ลมนั่นแหละ ฉะนั้นเราจะเห็นว่า คนป่วย ก็ยังปฏิบัติธรรมได้นะ ป่วยระดับไหนระดับ ICU หนักๆเลยถ้าเราไปบอกว่า นึกระลึกถึงศีล ถึงทาน ระลึกถึง ลมหายใจนะ หายใจเข้าพาเขาหายใจหน่อยนึง หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกนะมีความสำคัญมาก ถ้าไม่หายใจลำบากหมดเลย หรืออาจ จะหมดทุกข์ก็ได้ มีสองอย่าง โอ้ ละเอียดมากเลยนะของพระพุทธเจ้าเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าไปพูดถึงความตายต่อหน้าคนป่วยถือว่าเป็นไม่เป็นสิริมงคลเป็นอัปมงคล แต่ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับมองเห็นว่า มรณานุสติหรือมรณสติเนี่ย มันก็เป็นสติที่ ทำให้คน ไม่กลัวตาย หรือระหว่างนอนรอความตายหรือแค่ลมหายใจ อย่างอื่น ใช้งานไม่ได้แล้ว ก็ยังมีตัวให้ระลึก ยังมีตัวให้ระลึก ระลึกเพราะอะไรเพราะว่า ลมหายใจมันพยุงให้เราอยู่ได้เราก็ดูแค่นี้แหละ แล้วทำให้เกิดอุปสมานุสติ สติทำให้เกิดความสงบร่มเย็น ให้ใจของเราผ่องใส ให้สงบ ฉะนั้นเรื่องของสติ จึงมีความสำคัญมาก พิจารณารวมกันถึง อนุสติทั้ง10ประการแล้วเนี่ย หลักพระพุทธศาสนา ไม่ได้หนีไกลไปจากระบบธรรมชาติเลยนะ ธรรมะ ส่วนที่เป็น ธรรมชาติแล้วก็ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับสังขารร่างกายของเราส่วนที่เกี่ยวข้องกับลมหายใจละเอียดลงไปอีก ส่วนที่เกี่ยวข้องกับจิตอุปสมานุสติเนี่ย มันเป็นส่วนที่ เกี่ยวข้องกับจิตโดยตรงนะ หลังจากลมหายใจมันเอาไม่ไหวแล้ว อานาปานสติก็ไม่ไหวแล้ว เหลืออุปสมานุสติ เพราะอะไร มันเรื่องของจิตแล้ว แยกกายแยกจิตแล้วลมหายใจถือว่าเป็นกายนะ กายคตาสติก็ถือว่าเป็นกาย เป็นกาย เมื่อระลึกไม่ได้อย่างอื่นแล้ว จิตออกจากร่างแล้วก็ให้สงบ ให้สงบให้เย็น อาตมาภาพก็บอกคน ที่เป็นลูกเป็นหลานเวลาไปเยี่ยม คนป่วยแล้วก็ตาย ก็บอกว่า คุณโยม ท่านไปดีแล้วนะ ทรมานมานาน จิตที่ออกจากร่างเนี่ยก็เหมือนกับนักโทษออกจากคุก ผลโทษ โทษคืออะไร คือความเจ็บไข้ได้ป่วยของสังขารร่างกายเนี่ย มันเป็นคุกขังจิตจิตดิ้นอยากจะออก ปีน กำแพง แต่ก็เจอผู้คุม ผู้คุมคือหมอบ้าง คือเครื่องมือออกซิเจนบ้าง คือยาบ้างคือลูกคือหลานบ้างคุมเอาไว้ ผู้คุม ดึงลงโซ่ตรวน ผู้นี้เป็นโซ่ตรวนหมดเลย ไม่อยากจะออก ไม่อยากให้ออก เป็นโซ่ตรวน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นระบบธรรมชาติ มันมาง่ายมันไปง่าย สบายๆตามธรรมชาติหลับตาลงก็ไปแล้ว เหมือนกับคนอินเดีย เขาจะมีมรณะโฮเทลใช่ไหมคุณโยมเคยไปอินเดียไหม อยู่ริมแม่น้ำคงคา เดี๋ยวจะพาไป <laughs> นั่งเครื่องบินไปลงที่ พาราณสีเลย3 ชั่วโมงครึ่ง นี่ เชื่อไหมว่า เวลาคนใกล้จะตายเขาไม่ได้เข้าห้อง ICU นะ เขาหามไปไว้นอน นอนรอเลยข้างริมแม่น้ำนั่นแหละมีมรณะโฮเทล อยู่ข้างๆนั่นแหละ พอ ตาย ก็เผาเผาก็เกลี่ยลง มรณสติ ของเขานี่มันชัดเจนมากเลยนะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเลย เขาก็จะมีผ้าแดงห่อบ้างผ้าเหลืองห่อบ้าง เป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แล้วก็เอา ผ้าห่อศพเนี่ยมาเย็บติดกันพระนะ ไปบังสกุล เอาผ้าห่อศพ ก็เลย ผืนหนึ่งเนี่ยมีรอยเย็บเยอะมากจีวรพระ ก็คือเลียนแบบผ้าห่อศพ เก็บมาทีละผืนทีละผืนทีละผืนกว่าจะได้ผืนหนึ่งเนี่ยจีวรผืนหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยนะอันนี้สารี นี่เป็นผ้าสารีผืนหนึ่งเนี่ย อาจจะ10 ศพนะคุณโยมเนี่ย8 ศพ 9 ศพมาเย็บติดกัน เป็นขันเป็นขันเป็นขัน ก็เลย เรียกผ้าจีวร ไตรจีวรว่าผ้าบังสุกุล บังสุกุลแปลว่าห่อศพ ห่อศพคลุกฝุ่น ปังสุกุละแปลว่าฝุ่น ปังสุกุละ ทำไมถึงฝุ่น ถึงคลุกฝุ่น เพราะว่าเลือดของคนที่ตาย เวลาห่อเนี่ยเลือดไหลออกมา ก็จะกระดังกระด่างกระดาวดำมั่งช้ำมั่ง ก็เอาไปคลุกฝุ่นเพื่อที่จะทำลายสีทำลายกลิ่นทำลายสีก่อน ให้สีเป็น ผ้า คลุกฝุ่น ทุกวันนี้เขาเรียกอะไรนะ ย้อม หมกเหรอ หมกดินใช่ไหม เขาเรียกอะไรอะ หมกโคลน ผ้าหมกโคลน เป็นผ้าที่มีราคามากผ้าหมกโคลนเนี่ย คุณโยมท่านหนึ่งผ้าไหมขายผ้าไหมอยู่ริมโขงพายุมาพังหมดเลย พันกว่าผืนหมกอยู่ในโคลนนั่น ขายไม่ได้เลย ตัดใจ <laughs> กว่าจะเอาขึ้นมาได้เป็นอาทิตย์เพราะว่าโคลนมันลากลงไปในน้ำ เอาขึ้นมาก็เสียดาย เสียดายก็มาซัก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  พับไว้เหมือนเดิมพับไว้เสร็จ ขายเหมือนเดิม ขายในราคาถูกๆคนญี่ปุ่น มาจากไหนไม่รู้เห็นเข้า นึกว่าเป็นผ้า100 ปีที่แล้ว เพราะว่ามันหมกโคลนมันโบราณมันนิ่มเลยนะคุณโยมมันนิ่มมากเลยนะ เหมาทั้งร้านเลย โอ้โหรอดตัวไปคนนั้น นึกว่าจะขายไม่ได้ นี่เห็นไหมคลุกฝุ่นผ้าคลุกฝุ่น อีกชื่อหนึ่งก็คือผ้ากาสาวพัด กาสาวะแปลว่าน้ำฝาด พัตระแปลว่าผ้า กาสาวะบวกกับพัตระ ก็คือผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาด หลังจากคลุกฝุ่นแล้วเอามาย้อมด้วยน้ำฝาด เพื่อ ทำลายกลิ่น คลุกฝุ่น ก็คือ ทำลายสีใช่ไหม แล้วก็ย้อมด้วยน้ำฝาดนี่ทำลายอะไร กลิ่นซากศพอาจจะหลงเหลืออยู่ ฆ่าเชื้อ ของฝาดไง เพราะฉะนั้นจีวรพระเนี่ยเป็นจีวรที่ มีสองชื่อ ผ้าบังสุกุล จีวรผ้าบังสุกุลจีวร แล้วก็ผ้ากาสาวพัส นี่โยมเคยได้ยินไหมที่อาตมาภาพเล่าเนี่ยเคยได้ยินมาก่อนไหม ยังไม่เคยได้ยินนะ เอาแต่จีวรมาบังสุกุลทอดผ้าบังสุกุล บังสุกุลจีวรต่อด้วยคำว่าจีวรด้วยนะผ้าบังสุกุลจีวร กาสาวพัส เนี่ยนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจะรู้ว่าความตายมันง่ายนิดเดียวมันไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นหรอก แต่ของเรานี่เขาเรียกว่าผู้คุมไม่ยอม <laughs> ค่าใช้จ่ายสูงไหม สูง ของแขกเขาเนี่ยง่ายนิดเดียวไป บางคนเนี่ยไปถึงมรณะโฮเทลแล้วรออยู่5 วัน อ้าว หายไม่ตายหามกลับ หามกลับ <laughs> เศรษฐีนะพระเจ้าแผ่นดินก็มีนะ ป่วยเสร็จแล้วก็หามไปรอเลยแต่ว่าไม่ตายหามกลับ เอาครั้งที่สอง หามมาอีก ไม่ตายหามกลับ ครั้งที่สาม ป่วยนัก หามมา คนหามมาตายก่อน <laughs> มันไกลโยม <laughs> มันไกล บางทีเห็นคนตายทำไมมรณสติของคนพวกนี้มัน ง่ายจริงๆเลยอาตมาเดินอยู่ริมถนนพาราณสีมันมาแล้ว เอาผ้าแดงๆห่อวางไว้หลังคารถ ก็มีเอานั่งรถมาก็มีนั่งรถสามล้อนี่ตุ๊กๆเนี่ย นั่งมาเลยสบาย ถ้าห่อมาใช่ละมีคนมาอยู่คนเดียว จุดไฟเผาเสร็จแล้วก็เกลี่ยลงแม่น้ำ คงคา ท่าน้ำคงคาของเขาเนี่ยจะมีท่า สำหรับเผาซากศพนี่ หลายท่าแต่ว่าท่านี้นิยมสุด ฉะนั้นมรณสติเนี่ยถ้าเราระลึกดีๆนะคุณโยมมันจะเป็นคุณ ทำให้จิตสงบเกิดอะไรเกิดอุปสมานุสติ คือสงบ ทำให้เย็นให้สงบ ให้โปร่งให้โล่งให้เบา ฉะนั้นสติสัมโพชฌงค์ ข้อแรกในโพชฌงค์7เนี่ย จึงถือว่ามีความหมายที่สำคัญมาก ในการปฏิบัติธรรม ฝรั่งเองก็เอาสมาธิเนี่ย ว่าเป็นเหตุให้เกิด สติ สติเป็นเหตุให้เกิดอะไร เป็นเหตุให้เกิด วิชาสาม วิชาสามคืออะไร ระลึกชาติได้ ลองดูสิถ้ามีสติแล้วเนี่ย เราจะระลึกรู้ทุกอย่าง หูทิพย์ แล้วก็หมดกิเลส คุณโยมจำได้ไหมว่ากับข้าวตอนกลางวันเนี่ยมีกี่ชนิด ลองระลึกรู้สิ ยังไม่ต้องได้วิชาสามผ่าน กระบวนการเจริญสติหรอก จำได้ไหม มีกี่อย่าง เมื่อเช้ากี่อย่าง เมื่อวานนี้กี่อย่าง เลยวันนี้ไปลืมแล้วใช่ไหม ใครเคยลืมกุญแจไว้ในรถบ้าง ล็อกประตูรถแล้วลืมกุญแจมีไหม ประจำลืมโทรศัพท์มีไหม ขึ้นไปว่าจะไปเอาของข้างบนแล้วขึ้นไปถึงแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมีไหม <laughs> มีบ่อย <laughs> บางคนมาปฏิบัติธรรม นั่ง ตาลอยอยู่นั่นแหละ กระวนกระวายอาตมาก็ไปถามว่าโยมเป็นอะไร จำได้ว่าก่อนออกบ้านเนี่ยเพิ่งระลึกได้ว่า ลืมล็อกประตู มันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะจริงไหม ลืมล็อกประตูเนี่ยกระวนกระวายแน่ๆหมดแน่ทั้งบ้าน บางคนลืมล็อกตู้เซฟ วางกุญแจเพชรนิลจินดาไว้กับสาวใช้ พอๆกับนายเกรียงไกรเตชะโมงแหละ เพชรซาอุ <laughs> ไว้ใจมากเกินไปจนกระทั่งขาดสติ ก็มี แปลว่าสติมีความสำคัญนะคุณโยมเรามาปฏิบัติธรรมสิ่งเดียวที่ต้องการ ไม่ต้องการสิ่งอื่นเลย คือมีสติ และสตินั้นก็แจ้งออกไปเป็น10ประการ ตั้งแต่พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติจาคานุสติ ศีลานุสติจาคานุสติแล้วก็ อะไรอะ มรณสติ กายคตาสติ อานาปานสติ อุปสมานุสติ ก็ลองไปดู อนุสติทั้ง10ประการเนี่ยมันทำให้เกิดพลังยิ่งใหญ่ สำหรับให้พวกเรา ได้นำไประลึกรู้ ได้เรียนรู้ บางคนนอนอยู่ห้อง ICU ลูกหลานก็จะบอกว่าแม่แม่ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารใช่ไหม มีไหม สร้างศาลาการประเรียนบวชพระบวชเณร ให้ระลึกรู้พูดในใจนั่นแหละ พูดอยู่นั่นแหละเขาก็จะได้จินตนาการไป พูดไปเรื่อยๆให้รู้สึกว่ามีจาคานุสติระลึกถึงได้ศีลานุสติระลึกถึงได้ เทวตานุสติระลึกถึงว่าธรรมะหิริโอตตัปปะ คือธรรมะสองข้อที่ทำให้เป็นเทวดา มีอยู่ในใจแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ มาเล่าเรื่อง สติสัมโพชฌงค์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพร ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน ข้ามปีพุทธศักราช 2564 ได้ด้วยความปลอดภัยและ มีความอุดมร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดปีใหม่พุทธศักราช 2565 ด้วยกันทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ